สวัสดีค่ะ จะมารีวิวเนาะจ้ะว่ามีหยังแน่ ได้สั่งของให้มีหยังแน่ ตื่นเต้น ตื่นเต้นพี่น้อง อ๋อ อันนี้เป็นกระเป๋าของแม่น้อยเนาะจ้ะ กระเป๋าของแม่น้อย เพิ่นฝากไว้ นี่เราจะมารีวิว อะไรเอ่ย หนูบ่เคยสั่งของในอันออนไลน์ อันที่แบบว่าอีหยังเขาเรียกว่าหยังที่ F เอาจังซี้นะ ที่เป็นครั้งแรก ที่ เอ้า หยังแน่เนาะบัดนี้ โอ้ย ขอโทษเด้อจ้ะ นี่ของแม่น้อย อันนี้ของแม่น้อยจ้ะ อันนี้ของหนูซั่น <laughs> เพิ่นส่งมาทางพี้นะ จะได้ส่งมาเทื่อเดียวจังซี้นะ อันนั้นเป็นของแม่น้อยเนาะจ้า <coughs> เพิ่นฝากไว้ <coughs> บ่ได้แกะดอก แกะแค่อันถุงซื่อๆ บ่ได้แกะอันนั้น ว้าว พี่น้องจ้า นี่อะไรเอ่ย แม่น้อยเพิ่น F ไว้ให้หนูเนาะจ้ะ หนูเฮ็ดบ่เป็นเนาะ เป็นชุดนอน จักของไผแน่ล่ะ หนูต้องถามเพิ่นละเด้อบัดนี้ ของเพิ่นหรือของหนูเนาะ หนูก็บ่รู้ มีแต่อันสวยๆ พี่น้องคะ เป็นชุดนอนแบบว่าใส่สบายนะแม่ ยังอีกเนาะบัดนี้ แต่ก็มีแต่เขียนว่าอันของแม่น้อยเด้บัดนี้ นี่ ชุดนอนกับแม่น้อยคือกัน แต่เพิ่น F ให้หนู อ๋อ แต่เพิ่นส่งมาให้บ้าน ส่งมาที่บ้านหนู แต่หนูต้องถามเพิ่นพี่น้อง <laughs> จักอันใดเป็นอันใด <laughs> ให้พี่น้องดูก่อนเนาะนะ นี่มีแต่อันสวยๆ แกะได้บ่นี่ ลองแกะเบิ่งเนาะ <laughs> เพิ่นเห็นเป็นน่ารักน่ารัก มีการ์ตูนนะแม่ เพิ่นเลย F ให้ แต่หนูบ่รู้ หนูคิดว่าเป็นของเพิ่นเนาะ คิดว่าของหนู แบบว่าให้เพิ่นสั่งซื้อให้นะ อุ้ย เสื้อสวยค่ะ นี่ ใส่ใหญ่พร้อมนี่ มักแท้น้อสีจั่งซี้ ยางยืด สิเข้าขาหนูได้บ่ล่ะบัดนี้ แต่มันยืด บางบางพี่น้อง คงใส่สบาย <laughs> น่ารักดี โอ้ย มัก เด็กน้อยเห็นก็สิบ่แม่นมาอยากใส่บ่น้อ นั่น เสื้อนี่ได้อยู่ ใหญ่อยู่นี่ นี่มันนี่เนาะ สวยค่ะพี่น้อง โอ้ย มักใส่จั่งซี้ล่ะ บางๆ ใส่นอนคงสิสบาย นี่ยางยืดนี่ มีแต่สวยๆ ค่ะ นี่ พี่น้องจ๋า ใส่สบายเลย อุ้ย น่ารักอ่ะ สวยอ่ะ สีม่วงๆ สี นี่สีม่วงหรือสีหยังนี่ สีเทาบ่ มักพี่น้อง มักใส่จั่งซี้ ใส่เป็นชุดนอนเนาะ เอา อุ้ย มัก นี่มันยืดพร้อมพี่น้องจ๋า นี่ใส่ในบาตรนี่ น่ารักอ่ะ สวยมากเลย นี่ นี่ สวยน่ารัก นี่เนาะจ้าพี่น้องจ้า มักเลย มักเลยค่ะ <coughs> ลายการ์ตูนพร้อมบัดนี้ เอ้ย ลีน่าแฮ่งสิมักบัดนี้ ใส่นอนคงสินุ่ม นี่ตัวใหญ่ๆ นี่ โอ้ นี่พี่น้องค่ะ มีแต่สวยๆ ค่ะ อันนี้นี่หนูบ่รู้ นี่ก็ทั้งชุดนอนทั้งอีหยัง ลิปสติกนำบัดนี้ แม่นชุดนอนของหนูบ่ล่ะ ลิปสติก อันนี้เพิ่นเอฟให้ ว้าว พี่น้องค่ะ สวยๆ ค่ะ มีกระจกพร้อม นี่ละ อุ้ย หลายสี มีแต่สีสวยๆ พี่น้อง น่ารักอ่ะ มีหลายสีเลยค่ะ นี่เนาะค่ะ มีหลายสี นี่ต้องเก็บไว้ ลีน่าเห็นจั่งซั้นเอาไประบายหมด อันนี้ก็ชุดนอนคือกัน หนูต้องมาแกะเป็นรีวิว แล้วหนูบ่รู้ว่าอันใดของหนู อันใดของแม่น้อยเนาะจ้ะ เพราะว่าบางอันเพิ่นก็ฝากไว้นี่นะ <laughs> แต่อันนี้เป็นของแม่น้อย เป็นกระเป๋าอันนี้ เพราะว่านี่หนูบ่ได้สั่ง บ่ได้นี่ แต่หนูบ่รู้ว่าชุดนอนนี่มันแม่นของหนูหมดบ่ หรือว่าส่ำนี้ หรือว่าอันนี้เนาะ นี่จ้ะ โอ้ย โทษเด้อ นี่ <laughs> หลายโพด แต่หนูบ่รู้ว่าอันใดแม่นใด มีแต่อันสวยๆ พี่น้องค่ะ พุ้นน่ะ เออ ลองเปิดเบิ่ง ถ้าบ่แม่นก็สิใส่คืนให้เพิ่น ถ้าเป็นนี่เป็นของเพิ่นหว่า โอ้ย นี่มักเลย นี่ใหญ่ๆ พี่น้อง เอา ดีใจฮ้องกรี๊ดแล้วบัดนี้ นี่ เสื้อใหญ่อ่ะ นี่ หนูใส่ได้เลยพี่น้อง เดี๋ยวลองใส่เบิ่ง โอ้ยเนาะ <laughs> เออ บัดนี้ คักบ่ คักอยู่บัดนี้ ใส่ได้พี่น้อง มันบางเนาะ เป็นตาใส่สำบายเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ โอเคค่ะ <laughs> อิหยังล่ะเนี่ย <laughs> อ๋อ เป็นมีถุงแบบเป็นถุงผ้า อ๋อ แบบว่าถ้าเฮาจะไป นี่เป็นอิหยัง อ๋อ เป็นขาจั่งซี้ โอ้ย หนูมักเลยนี่ ชอบ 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 เออ แต่ของไผเหรอ ของแม่น้อยหรือของหนู <laughs> พี่น้อง มันเป็นแบบนี้ถุงผ้าอย่างนี้เนาะ อุ้ย น่ารักอ่ะ มีถุงให้ด้วยอ่ะ นี่ <laughs> ไปนอนพักบ้านนั่น บ้านแม่น้อยนี่ก็สิหอบอันนี้ไป <laughs> เป็นอะโวคาโดพุ้นเด้ สวยค่ะ น่ารักค่ะ โอเคค่ะ หนูก็จะถามแม่น้อยเนาะ อันไหนเป็นอันไหนเนาะค่ะ สวยมากเลยสีเขียวนี่ บ๊ายบายเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ